เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่คอกวัว อ่าแม่เหล่าวัวลาน นะของลุงชู ซึ่งอยู่ตรงอ่าอ่าซุ้งด้านนอกนะครับนะครับ ที่มายืนข้างๆผมก็คือลุงชูนะครับสวัสดีครับลุงชูครับ
อ่าวันนี้วันนี้
ครับก็ต้องต้องก็ขอขอบคุณลุงชู
อ่าครับ
มากๆนะครับ ที่กรุณาเหลือเกินให้มาถ่ายเกี่ยวกับแม่เหล่าวัวลาน
ครับ
นะคราวที่แล้วเมื่อสองปีเกือบสองปีเนาะที่เมื่อคุยกับลุงชูตอนนั้นก็ มามาชมโลโซเนาะ
จ้าจ้า
มาชมโลโซตอนนี้ก็มามาถ่าย แม่แม่เราโบราณคุณป้าซึ่งเป็นภรรยาของลุงชูวันนี้มาเลี้ยงวัวนี่แหละครับคุณป้านะครับเป็นคุณป้ามาเลี้ยงวัวปกติถ้า ท่านผู้ชมครับลุงชูท่านเพิ่งหายจาก
เจ็บ
อาการป่วยเนาะอาการเจ็บป่วยดีดีขึ้นมากแล้วล่ะเห็นบอกดีขึ้นมากเนาะ
ป่วยป่วย ครับ
ก็โอ้โหกรุณาผมเหลือเกินที่มายืนคุยตรงนี้ นะครับก็ผมจะใช้เวลาไม่คุยกับลุงแป๊บเดียว นะครับก็ วัวแม่เหล่าวัวลานที่อยู่ตรงนี้ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณห้าสิบตัวแล้วลุงเนาะประมาณห้าสิบตัวคนเลี้ยงก็จะมีป้า
ครับ
ป้าป้ากับเบิร์ดลูกชายเนาะลูกชายคนเล็กของลุง
ครับครับครับ
กันละหลานเบิร์ดสามคนที่ช่วยกันเลี้ยงเนาะห้าสิบตัวก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ
ครับ
ถามลุงนิดนึง แม่เหล่าวัวลานตรงนี้ความเป็นมายังไงลุง เนาะ
อ่าที่เล่าให้ฟังเมื่อวานเนี่ยลุงไปซื้อหัวฟูงเขามา
อ่า
ที่นี่มาขายเขา
ครับ
เลยมันหลุดไปตวง
อืม
มันหลุดไปตวงหนึ่งลุงเลยเอาคืนเงินเข้าไป
อืม
เลยคอเขาไว้ เลยตัวนั้นแหละดังเดิมมาเลย
อืม อ๋อได้ตัวเดียวมาตัวนั้นนะนะ
อ่าดังเดิมมาเกิดลูกเกิดหลาน
โอ้ เกิดมาลูกหลานเป็นแพร่ไปทั้งหมดเลยนะ
ครับ
เอ้ยเอ้ยเหล่าตัวตัวนั้นเป็นเป็นเหล่าโบราณหรือเหล่าอะไรไม่รู้
เราไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้อืมอืม
เราไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
อืมกลายเป็นดีไปเลยเนาะ
มัน ดี
โอ
มันเกิด้มาเกิดที่แรกตัวผู้สามตัวลูกเจ็ดเดือนมันแทงหมด
ทั้งหมดเลย
อ่าลุงจะขาย
อืม
ว่าอีฮานเกิดที่นี่ อ่าแทงขายเลย
อืม
เลยเกิดตัวผู้ตัวนั้นสวยมาก
อืม
เลยเอาไปถวายวัดทั้งอะไรทั้งบ้านลาดนะ
อืม
โบงาม
อืม
สั่งนี่ถวายไป
แล้วตัวนั้นเคยแค่มาวิ่งลานไหม
วิ่ง
วิ่งดีใช่ไหม
อ่าวิ่งดีที่นี่มันนานแล้วอะ
อืม มันแก่มันเกษียณนะ
ตอน มันยังไม่แก่เขาแล้วเลิกเขาข้อซื้อไปเทียมเฟียน
อ๋อคือเห็นมันสวยอะเพื่อนไง
สวย อ่าทีแรก
อืม
สั่งเขาจะขายลูกเคยอะ
อืม
ก็จะเอาเงินปลูกบ้าน
ครับครับ
เลยน้องไอ้เบิร์ดเนี่ยว่า ถ้าไม่ขายวัวมีเงินปลูกบ้านเหมือนไง
อืม
เลยไปถวายวัด
เลยถวายวัดเลย
สวยมากตรงนั้นเกิด
อืมอืมอืม แล้วก็เกิดลูกหลานมานี่วัว
เกิดลูกหลานวันนี้
วัวเอ่อลูกเกิดวัวลานที่เกิดจากคอกนี้ดีดูดีส่วนใหญ่นี่ดีเลยใช่ไหมลุง
ดีเกือบน้อยตัวที่ไม่ดีอ่ะ
แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อ่า
ดีทั้งหมดเลย
ดี
น้อยที่ว่าจะไม่ดีอ่ะไม่วิ่งอ่ะ
อ่าอ่าน้อย
โอ้ อืมอืม
น้อย
โอ้โอ้ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นเหล่าพูดง่ายเป็นเหล่าดั้งเดิมเลยเนาะ
อ่าดังเดิมดังเดิม
เป็นเหล่าดั้งเดิมของลุงชูตั้งแต่ลุงชู ที่ว่าตอนนั้นเริ่มสะสมมาตอนลุงชูเป็นหนุ่มหรือตอนอายุเท่าไหร่
อายุลุงได้ยี่สิบเจ็ดปี
ยี่สิบเจ็ดปีก็ตอนหนุ่มเนาะ
อ่าตอนนู้นมาลุงลุงศึกมาหกปีถึงมาได้กาแฟน่ะ
ตอนหนุ่ม อืมก็คือแต่งงานเรียบร้อยแล้ว
เนี่ย อ่าอ่า
อ๋อแต่งงานก็
นี่
อืมก็จะเป็นเป็นเหล่ามาตั้งแต่ตอนโน้นตั้งแต่หนุ่มจนถึงปัจจุบันโอ้ยสี่สิบห้าสิบปีเนาะวัยวัวหลานเยอะเนาะที่ออกจากคอกลุงเนาะ
เป็นละ เนี่ย
โอ้เยอะมากเลยเนาะ
นั่นนั่นแม่ไอ้เปิดไอ้แดงที่ไปท้ายกี้นี่แม่ไอ้ตัวหินหน้ามาเนี่ย
อ๋อนี่นี่นะ
เนี่ยอ่าไอ้ไอ้นวลไอ้นวลแบ่นู่นก็อีนวล
อ๋อไอ้ไอ้ไอ้นวลแบ้ตัวไหน
แม่มันอีนวลตะเงอหัวนู่น
อ๋อชื่อว่าเขาตัวโน้นได้ไหม
อ่าอ่า
อ๋อที่เขาโผล่มาตัวนวลตรงกลางนะ
อ่าหน้าไหนนวลนั่นแหละนั่นแหละนี่
อ๋อ
นี่
เออเนาะ โอ
นี่เนี่ย้ที่เบิร์ดเขาคัดไว้เนี่ย
ก็คือตัวนี้คัดคัดหมดแล้วใช่ไหม
นี่เขาคัดไปหมดเลย
คัดตัวลูกลูกวิ่งแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ลูกที่เขาคัดไปเลย
โอ้เนาะ
เนี่ย
ลูกลูก ตอนตอนที่ลุงเล่นตอนนั้น ลุงลุงก็เล่นตอนนั้นจะลุงเล่นวัวรุ่นใหญ่เนอะสมัยนู้นนะเนาะ
วัวใหญ่วัวใหญ่
วัวใหญ่ก็เอาวัวหลักคอกเราเรียนไปเล่นนะ
อ่า
ไม่ได้ซื้อเลยใช่ไหม
ไม่เธอ
โอ้ดีดีดีหมดเลยใช่ไหมอืมพอไปสู้เขาได้พูดง่าย
ที่ที่ เขาตกลงไว้แล้วเขาไม่มาเอา
อืม
ลุงก็เอาไปสอบบัดนไปเก่งหมดที่ล่างมาข้อซื้อบอกลุงไม่ขายไม่ขาย
ไม่ขาย <laughs> ไม่ขายแล้ว
เออยิงว่าเบิร์ดมา มาถึงลูกเบิร์ด ลูกลุงเลยนะเลยจัดเลย
เออ อื
เลยโดนเลย นะ
ม โอ้อย่างอย่างโลโซนี่ก็ลูกเกิดที่นี่แหละโลโซ
แล้ว อ่า
เริ่มแม่แม่โลโซลูกหลานก็ไอ
ลูกหลานนู้นนี่นี่อีโพนี่
ตัวไหนโลโซ
อ่าอีอ่าอีโพที่บอกผอมได้บังไปนั่นแหละในนี่นี่แผมหน้ามันนี่ นี่นี่นี่แผมหน้าเนี่ย
นี่นี่นะ
อ่าเหลามันเลย
อ๋อตัวตัวตัวนี้ตัวนี้ตัวหลังใช่ไหม
อ่าเออตัวกลางนั่นแหละอ่า
อ๋อตัวโน้นตัวกลางที่ว่าลายๆหน่อยใช่ไหม
อ่าอ่าแม่มันเก่าแล้วตาย
อ๋อไอ้แต่แต่นี่เป็นน้องใช่ไหม
อ่าอ่าเนี่ยเนี่ย
อืมเป็นน้องเป็นเป็นญาติของโลโซพูดง่าย
เซโลโซเนี่ย
อ๋อเนี่ยตัวเนี้ยนะ
อ่า
อืมเออเนาะ โอ้ แล้วพ่อพันธุ์ได้พ่อพันธุ์มาจากไหนลุง
ไอ้ไอ้ที่แรกพอพันนะ ผมลุงไปซื้อมาจากเหนือ
อืม
ทีหลังมันมันมันรับวัวแล้วลุงขายชิบ
ขายไปเลย
<laughs> แล้วทีหลังอ่าเบิร์ดไปซื้อมาตวงห้าหมื่น
อืมอืมอืม
ห้าหมื่นแล้วเอามาเนี่ยได้ลูกได้ล้านมันก็หลายโขที่เขาว่า พอมันคืนลูกไม่ดี
อืม
เลยเอาไปหายแต่ชีพนูนชีพเลยไปตายนี่ไปเลยนี่วัว
อืม ได้ตัวนี้มา
เลยซื้อไอ้พงมาเนี่ยวัวซื้อไอ้พงมาเนี่ย
อ๋อของเสียพงดองพี่แดดใช่ไหม
อ่าเนี่ยสามหมื่นห้าเนี่ยซื้อมันซื้อเนี่ยเนี่ย
อื มอ๋อเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาใช่ไหม
อาชีพธนาคารเนี่ยของอาชีพธนาคารเนี่ย
อ๋อ
มันซื้อมาเนี่ย ดังเดิมพอมันตายใช่ไหม
อืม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 
นั่น ถ้าลูกนี่ที่เกิดเกิดนะมันเอามาอยู่สองปีแล้วลูกมันใช้ได้
อื
สองสามปีแล้ว
มครับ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  อืมแล้วลูกที่อยู่ในคอกนี่ก็เป็นอีกพ่อหนึ่งอะเนาะ
อ่า
อืมอีกพ่อหนึ่ง
นู่นน่ะอีแม่นู่นลูกเก่งมาก
ตัวไหนตัวไหนลุง
อีนวลนู่นน่ะ
ตัวนู้นใช่ไหม
อ่าลูกเก่ง
ตัวตัวนู้นน่ะเนาะ
อ่า
ที่หันหน้าไปทางนู้นน่ะเนาะ
อ่า
ลูกเก่งมากเลยใช่ไหม
ลูกเก่ง
อืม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 
หัวนี่มันมันใช่ใดก็
โอ้
น้อยตัวที่ว่าใช่ไม่ได้อะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะดีอ่ะอีกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
นี่ลองบอกคายด้วยเนี่ยพวกเบิร์ดมาคอปันหมดเลยแม่วัวเนี่ย
ตัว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 ไอ้แม่วัวถ้าถ้าบอกว่าขายเดี๋ยวพวกมาขอหมดเลยเถอะ
มามาข้อมันเลยถามเจ้านี่ คราวนี้ไม่หายว่ากูหมดแล้ว
อ๋อปลาปลาไม่ให้ใช่ไหมเออลุงลุงลุงที่สะสมเยอะสุดนี่กี่ตัวที่ว่ามีช่วงเยอะสุดเลยกี่ตัว
สองร้อยฝา
วู้
สองร้อยฝา
<laughs> ตอนนั้นลุงยังแข็งแรงยังหนุ่มอยู่แล้วตอนนั้น
เด้เด้เด้แข็งแรงอยู่
เออเลี้ยงกันป้าตากับยายสองคนเนี่ยเลี้ยงกันช่วยกันเลี้ยง
อ่าอ่าทำนาด้วยพอ สามโมง มาสามโมงนี่กลับมาบ้านมาจากนา
อืม
มากินข้าวกินปลาไปปล่อยวัววัวอยู่ผักเบียหนาฝนทำนา
อืม
พอเสียห้าสามโมงบ่ายสามโมงวัวเข้าคอกลุงก็กลับมาไถนา
อืมโอ้โหนอนเหนื่อยเนาะ
คาดหนา อยู่พนันทำอยู่พนันเลย
โอ้เหนื่อยเนาะ
เหนื่อย
วัวไม่ใช่น้อยอ่ะ
นั่นแหละตอนนั้นวัวสองร้อย
โอ้สองร้อยก็คือทยอยขายไปเนาะ
อ่าของของลูกมังแล้วมังนี่อ้าวเลิกพอพอลุงไม่ไหวแล้วอ้าวหมดทีทั้งอ้าวของใครใครเอาไปเว้ย
อืม แบ่ง แบ่งแบ่งกันด้วยไงแบ่งกันลูก
อ่าอ่าอ่าวันเซินเจ้านานเขาก็ให้ลานเขาไปสองตัว
อืม
อ้าวหลานสองคนให้ไปสองตัวแต่อีกคนพี่นั่นเบิร์ดแต่งงานเบิร์ดหายไปสองตัว
อืม อืม โอ้โหเนาะโอ้เราลุง เวถ้าถ้าเวลาเขาเรียกว่าเราต้องเป็นเขาเขาเรียกเราอะไรเราลุงชูใช่ไหมถ้าเขาเรียก
เนี่ยนี่คล้ายๆว่านี่นี่เดี๋ยวนี้นะ
เราไหน ที่เขาเรียกว่ามันออกมาจากไหนดอนแตงเนี่ยเราลุงชูใช่ไหมเราเราลุงชูดอนแตงใช่ไหม
อ่า อ่า อ่าลองใครมาซื้อวัวมาเขามาท่ามา เฮ้ยวัวใครเนี่ยวัวลุงชูกูป้ายหน่อยฮาไอ้เบิร์ดมันขาย มันขายยากอะ
เบิร์ดเขาไม่อยากขายใช่ไหมลูกชาย
ที่เบิร์ดมันขายยากทำไมพวกกันจริงมันไม่ปันให้อะ
อืม ไม่ปันให้เลยใช่ไหม
ไม่ปันให้
อืมอืม
แล้วมุดว่าใครมาซื้อ เฮ้ยกูขอให้ตัวนี้สวยเมื่อมึงเอาไปกูไปซ่อมมาแล้วไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้
อืมบอกตรงไปตรงมาเนี่ย
บอกบอกเลยว่าเรา
ตรงไปตรงมาเลย
เราต้องยังเจอกันอีก
เพราะว่าต้องเออใช่ถูกถูกถูกลุงชูถูกถูกถูก
นี่เบิร์ดเนี่ย คนคงไปคงมา
อืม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 เออเนาะ โอ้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 ก็ถือว่า <laughs> เป็นเราเป็นเราที่เป็นเราดีเราหนึ่งนะครับของจังหวัดเพชรบุรีนะครับเราดั้งเดิมนะเราลุงชูดอนแตง
อ่า เนี่ย เนี่ยลูกไอ้ไอ้ลูกแอร์ แอร์น้อยตัวผูเนี่ยเขียวๆเนี่ยก็ข้อปั้นมาเลยมันให้นะฮะ
เนี่ยนี่ตัวผู้แล้วลุงเนี่ย
ผู
เลอ
อ่า
มีคนมาขอปันเออตัวผู้จริงด้วย
อ่าข้อปั้นมัน
มีคนมาขอปันแล้วใช่ไหมเขาจะเอาเป็นพ่อพันธุ์ใช่ไหม หรือเอาไปเล่นร้านใช่ไหม
มันหลาน
อืมอืมอืม อืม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 
เจ้านี้นักเลงวัวด้วย
ดูดูลักษณะก็รู้แล้ว
ขาวทำไมโลโซนะสือกวยทีมครึ่งคันรถ
โอ้ตังเกรงเนาะใจถึงน่าดูเลยลุง
เลี้ยงวัว เขา
โอ้ป้าเนี่ยป้านี่ไม่เบาไอ้ป้า
นี่ไอ้ดงไอ้แดงเราครอบมาเที่ยวซื้อเบิดว่า
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
นะไอ้ดอกนั่นนั่นนั่นคู่นั่นแหละ
ไอ้ไอ้ตัวแดงด้วยใช่ไหม
อ่า ให้สามสี่หมื่นนั้น
เออทำไมป้า ทำไมไม่ขายอ่ะ
แต่ลุงก็ขายก็เขาที่วานะไอ้ไอ้จุดกี้ก็ให้สามแสนนะ
ไอ้จุด
จุดกี้ที่ท้ายกี้ในบ้านหัวล้านนะ
ตัวตัวไหนวะเบสตัวไหนวะ
อ่า
ไอ้ตัวนั้นเหรอ
อ่านั่นนะมาเอามามาเซิร์นให้สามแสนหน้าคอกอ่ะ
ลูกชายมาออกหรอก
เบิร์นออก
ไอ้ไอ้ไอ้ลูกเกิดใช่ไหมลูกกัน
ก็เออเดิมแม่ของฉันนี่แหละแล้วให้ลานไปบวะ
เออ ปะวะ
อ่าบวะเพราะเกิด
อืม
นี่แม่ตัวดังนี่
แม่มาหลุยอีดางนั่นแหละ
อ๋อด่างที่ที่เห็นหน้าตัวนี้นะ
เออเออแล้วกลับมาแม่บวะแล้วได้มาแล้วเนี่ยไอ้นั่นของมันหัวปีอ่ะ
อืม
ไปซ้อมเก่งเลยเบิร์ดซื้อมาสามหมื่นนั่นน่ะ
อื
ซื้อกลับมาตัวน้อยน่ะซื้อสามหมื่น
ม อ๋อที่บอกว่าที่ผมที่ผมบอกถามเบสว่าวัวตัวนี้ซื้อใช่ไหมอ๋อตัวนั้นใช่ไหมไอ้จุดนั้นใช่ไหม
นั่นแหละ นั่นแหละ แต่ตัดเดิมแม่ของลุง
แต่เดิมคอกอยู่เดิมคอกนี้แหละ
เขานี่
เออพูดง่ายวัวจากเหล่านี้แหละพูดง่ายเอาง่ายวัวจากเหล่านี้แหละ
นี่แหละนี่แหละ นี่
เพราะว่าเขาไป
ดี
อืม
เขาเก่ง
อืมอืม
เขาซื้อเขากลับ
ครับ
อืมเข้าใจเข้าใจแล้วโอ้ยเขาเขามาให้สามแสนเลยเหรอ
สามแสนแล้วหมาหน้าคอกแล้วมันซื้อเนี่ย พาตะชีพนาคารมาด้วยตะชีพ
เออ
เอาเท่าไหร่รู้ไหมเอาสี่แสนภูเขาห้าหมื่นเหลือสามแสนห้าอะไรขาย
ว่ากูพูด เอาสี่แสน
อ
ใช่
แต่ตอนนี้อ่ะ
ืม
มันเพื่อนเขาบอกพี่สาวเขามาเขาว่าแม่ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะถามไม่น่ะเขาไม่ขายแล้วเอาไว้ระดับบ้านละมือ
อื
ฉันว่า
มไอจุดใช่ไหมอ๋อ
นั่นแหละไอ้โลโซนก็ให้สามแสนห้าไอ้เบิร์ดว่าสี่แสนใครอยากได้เอาไปมานั่งเนี่ยแกตายเลย
อืมโอ้ยเลยไม่ได้ถ่ายกับไอจุดเลยเมื่อกี้เนี่ย
ก็ท้ายท้าย
ถ่ายกับไอตัวหนึ่งไม่ไม่จะให้ท่านเนี่ยถ่ายไง
ท้าย
ไอจุด
ตัวที่ล่างนะ
อ๋ออ๋อตัวหลังที่ยืนถ่ายตัวนั้นเหรอ
อ่านั่นแหละ
อ๋อไอแดงนี่เหรอ
อ่านั่นแหละ
อ๋อลุงคิดว่าตัวตัวแรกไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไหม
อ๋องั้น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 ถูกแล้วที่ที่คุยกันน่ะถูกแล้ว
ถูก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 แต่เห็นนะ
ลูกเกิดที่บอกว่าลูกเกิดน่ะถูกแล้ว
ลุง อ่าลุงเห็นนะเห็นท่าอยู่
อืม อืม
เห็นแล้วพอจับเดเลย
อืมเออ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  บ่าลองเก่งเลยใช่ไหม
เก่ง
โลโซตัวเก่าที่ว่าตายอ่ะ
อืม
ไม่ อยู่ในคอกไม่สวยอยู่บ้านไม่สวยทั้งหมดสวยยัง
พอจับออกจะสวยมากหวาดสวย
พอออกร้านเนี่ยสวยมาก
อืม
สวยมากเลยหวาด
อืม
สวยมาก
เออเนาะอ่าท่านผู้ชมนะครับก็ถือว่าเป็นเหล่าโบราณอีกเหล่าหนึ่ง นะครับที่ เป็นเหล่าดั้งเดิมของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เหล่าลุงชูดอนแตงอ่ะพูดง่ายนะถ้าเขาเรียกกันเป็นเหล่าลุงชูดอนแตง นะครับก็ลูกลูกลูกตัวผู้ที่ออกไปนี่ขายทุกตัวเลยใช่ไหม ขายทุกตัวเลย บอกได้ไหมว่าขายทุกตัวป้า
มา
ที่ลูกลูกแอร์ลูกแอร์นะคุณลูกแอร์
เปล่า
ขายได้ทุกตัวแต่เขาไม่ขาย
ตกลงขายหรือไม่ขายผมจะได้บอกเผื่อเผื่อท่านผู้ชม คนอื่นอยากอยากอยากมาชม
จะจะมาซื้อได้ไงมาคุยกับลูกชายลุงชื่อเบิร์ด
อ๋อ
นั่น
อ๋อถ้าจะมาซื้อให้มาติดต่อเบิร์ด
เบิร์ด
เบิร์ดดอนแตงกันนะ
พอลุงนี่ตัด บทแล้วว่าลุงไม่ขายไม่ซื้อสุดท้ายให้เขาแล้ว
อ๋อ ให้ ให้ให้สิทธิ์ให้ทางลูกชายชื่อเบิร์ตเป็นคนตัดสินใจว่าจะขายหรือซื้อ
อ่ะ นาน
จะขายหรือจะไม่ขาย
พอว่าพอว่าเบิร์ดนี่เอาวัวลุงไปตายสามสี่ตัวลุงห้ามไม่ว่าจะเอาไปวัวไปตกบ่อกุ้งตายมั่งไปพันคาตายมั่ง
อื
เลยลุงเลิกตั้งวันนั้นเลยลุงไม่ซื้อไม่ขายมาเอาเบิร์ดมึงจะขายจะเออเรื่อง
ม ตัดสินใจเลย
ตัดสินใจเลยถามเจ้านี่อะไรลุงไม่ยุ่งเลย
อ๋อทุกวันนี้ลุงไม่ยุ่งแล้วให้ให้เป็นสิทธิ์ของลูกชายเบิร์ตชื่อเบิร์ตอะเนาะ
อืม เออ เออ
อืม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 
ในคอกวัวก็มีฟังนะ
อืม
ข้างในเขาหลักมา
ไอ้สร้างที่ว่าอยู่กับนั่นชุมที่ไปตายนั่นชุมนะ
อืม
วัวเกิดลุง
อื
เกิดลุงเนี่ย
มไอ้สร้างไอ้สร้างไอ้สร้างตัวตัวนั้นไอ้ตัวสร้างนี่คุยกับเวทจำได้แล้วไอ้สร้าง
แม่ไม่รู้นะ
เลยตัวไอ้สร้างตัวไหนแม่มันนะ ตัวไหนตัวขาวตัว
ใช่ไหม ไอ้ใช่ไหมไอ้สร้างแม่มันอยู่ให้ตาชีพไป
อื
นี่
ม
เรามันเหลือเลือดเหลือนี่อีหลายนี่
ไหนตัวไหนได้ไหน
อีหลายนี่อีหลายอีอีอีดาวเนี่ย
อ๋อเนี่ย
อ่าอีดาวตัวนี้สินี่อีเขาไม่เข้าไหมเนี่ย
อ๋ออยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
อ่าอ่าเนี่ยเนี่ย
อ๋อที่มีจุดเล็กๆเนี่ย
อ่า
เนี่ยเขาขายแล้วเนี่ย
อ๋อนี่นี่นี่เป็นญาติพี่น้องเขา
เออน้องสาวมัน
น้องน้องสาวไอ้นั่นเลยใช่ไหมไอ้สร้างเลยใช่ไหม
ไอ้สร้าง อ่า
อืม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 
นี่
โหเนาะ
นี่ใครมาให้ขี้มืนมันก็ค่ายมัน
อืมอืม
ฝังอย่างเดียว แล้ววัวแกเนี่ยไม่คายเบิดอ่ะเอ๋ฝัง
อื ม อืม
นี่ฝัง
นี่ก็รอ
ตัวนี้ไอ้โลโซผูกร้านแรกได้เจ็ดสิบเอ็ดรอบได้ชื่อเจ็ดสิบเอ็ด
เนี่ย
อ่า
แล้วแล้วนี่เป็นเป็นเป็นแม่ของตัวไหนเนี่ย
แม่
เขาได้รางวัลมา
ไอ้ไอ้หน้าจุดนี้อยู่ในคอกที่ว่าซื้อน้องไปสอบว่าวิ่งดีนักหนาลูกมันอ่ะมันเชื่อเชื่อ
เลอ โอ้เนาะ
แกตายเขาคอ
คอแต่ตาย
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่เขาไม่ให้ลูกแล้วมั้งเนี่ยให้ลูกยัง
ให้ให้
ยังให้อยู่ใช่ไหม
หาย อ่า
นี่ตอนนี้มันพอไม่อยาก
หอมไหมล่ะพี่
อ๋อเดี๋ยวถ้ากินก็ไม่อิ่มก็อ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนเดิมเนาะ
อ่าอ่า อ่า
อืมก็ก็ไม่ถือว่าผอมมากนะไม่เป็นบางตัวบางตัวก็อ้วนท้วนอยู่
พุ่งก็ต้องย้ายคอกลับบ้านแล้ว
อืม
นี่นี่คอกมันก็จะไถนาเขา
เขาถ่ายแล้วเขาถ่ายแล้วอะทีนี้เขายัดนี่ไหวไหวลุงทำบุญก่อน
อ๋อ อ๋อให้ให้เสร็จทำบุญลุงก่อนแล้วเขาเขาก็จะขอถ่ายแล้วตอนนี้
อ่า อ่าอ่าหัวกัน
อีกไม่กี่วันก็กลับแล้วเนี่ย
พุ่งแล้วไงน่ะ
กลับพุ่งใช่ไหม
อ่า
อืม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  โอ้ก็ย้ายคอกย้ายอะไรก็ต้องเบิร์ตต้องเป็นคนดูจัดการเนาะเบิร์ต
นี่ มันไม่ได้ไงไอ้เล็กเนี่ย
มันเป็นเคลื่อนที่เนาะ
นี่นี่เล็กต่อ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 ยกใส่รถใส่รถ
อืม อืมง่ายง่ายดี คอกคอกวัวเคลื่อนที่ทุกวันนี้เนาะ
อ่า
ครับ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 อ่ะโอเคเอาดูหน้านิดนึง อ่ะ ก็ท่านผู้ชมนะครับอ่าท่านผู้ชมก็ก็ พาท่านผู้ชมอ่ามาชมวัวลาน นะของลุงของลุงชูที่เป็นลูกเกิดเนาะ ลูกเกิดแล้วก็พามาชมแม่เหล่าวัวลานของลุงชูตรงนี้นะครับ อ่ะทางนี้ทางช่องตลอดเที่ยวทั่วไทย นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณลุงชูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่กรุณาอนุญาตให้ให้มาถ่ายเนาะให้มาถ่ายวิดีโอที่บ้าน
ครับครับครับ
ซึ่งก็เขาก่อนอย่างที่บอกอะมาถ่ายมารอบหนึ่งก็แหละ อ่าได้ยินว่า มีแม่เหล่าดีๆด้วย ที่ทราบก็คือเมื่อไม่นานมานี้เองว่ามีเหล่าดีๆ ก็เลยขอมาถ่ายแม่เหล่าที่นี่อ่าตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี่แหละครับ นะครับต้องขอขอบคุณลุงลุงชูมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้คุณป้ากำลังปล่อยวัวนะครับ
ครับครับ
อ่า ปล่อยวัวแล้วนะครับ คุณป้าปล่อยวัวเรียบร้อยแล้ว อ่าเนี่ยครับ